เพื่อนๆ เคยรู้สึกหรือเคยเจอแบบนี้ไหมคะ ที่บางครั้งคนที่เรามองเห็นอยู่ทุกวัน คนที่เราคิดว่ารู้จักเขาดีแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง เขากลับทำให้เราต้องประหลาดใจ ด้วยความสามารถ ความคิด หรือมุมมองที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ราวกับว่าภาพของเขาคนเดิมในสายตาเราได้สลายไป และถูกแทนที่ด้วยคนใหม่ที่น่าทึ่งกว่าเดิม ในทางกลับกัน คุณเคยเป็นคนนั้นหรือเปล่าคะ คนที่รู้สึกว่าศักยภาพที่แท้จริงข้างในยังไม่ถูกมองเห็น คนที่รอคอยโอกาสที่ใครสักคนจะมองข้ามเปลือกนอกที่ดูธรรมดา แล้วมองลึกเข้ามาถึงแก่นแท้ที่ซ่อนอยู่ เรื่องราวในวันนี้คือเรื่องราวของการมองเห็น สิ่งที่ยังไม่มีใครเห็น คือตำนานของแม่ทัพสองคนแห่งง่อก๊ก ที่การร่วมมือกันของพวกเขานั้น ไม่ได้เป็นเพียงการวางกลยุทธ์ในสนามรบ แต่มันคือบทพิสูจน์ที่ล้ำลึกถึงพลังของการเชื่อใจ และให้เกียรติในศักยภาพของกันและกัน จนนำไปสู่การสั่นสะเทือนประวัติศาสตร์สามก๊ก เป็นเรื่องราวของลิบอง ผู้บังคับบัญชาที่มองเห็นอนาคต และลกซุน บัณฑิตหนุ่มผู้เป็นดั่งมังกรที่ยังซ่อนกาย รอวันผงาดขึ้นสู่ฟากฟ้า เราจะเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ที่ชายชาตินักรบผู้หนึ่ง แม่ทัพผู้ห้าวหาญแต่ครั้งหนึ่งเคยถูกปรามาสว่ามีดีแต่พละกำลังไม่ได้มีสมอง ลิบองในช่วงต้นของชีวิตราชการ เขาคือแม่ทัพหนุ่มที่ซื่อสัตย์และเก่งกาจในการรบอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ความเก่งกาจของเขานั้นจำกัดอยู่เพียงในสมรภูมิ เขาเติบโตมาจากทหารชั้นผู้น้อย ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลแห่งเกียรติยศ แต่สมองของเขานั้นว่างเปล่าจากตำราและความรู้ บรรดาขุนนางบัณฑิตมักจะลอบถอนหายใจเมื่อเอ่ยถึงชื่อเขา ลิบองรึก็แค่ทหารหาญคนหนึ่ง วันหนึ่ง ซุนกวนผู้เป็นนายเหนือหัว ได้เรียกเขาเข้าไปพบเป็นการส่วนตัว บทสนทนานี้เองที่ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนตลอดกาลของลิบอง ซุนกวนไม่ได้ตำหนิเรื่องการรบ แต่กลับถามด้วยความห่วงใยว่า ลิบองเอ๋ย บัดนี้เจ้าก็เป็นถึงแม่ทัพใหญ่ คุมกำลังพลนับหมื่นแล้ว เหตุใดจึงยังไม่คิดจะร่ำเรียนศึกษาอีกเล่า ข้าไม่ได้หวังให้เจ้าต้องเป็นถึงปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ แต่ข้าเพียงอยากให้เจ้าได้อ่านประวัติศาสตร์ อ่านตำราพิชัยสงคราม เพื่อเปิดมุมมองให้กว้างไกลขึ้น ลิบองในตอนแรกอ้างว่าราชการสงครามนั้นยุ่งวุ่นวายจนไม่มีเวลา แต่สุนกวนกลับแย้งด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนทว่าหนักแน่น แล้วเจ้าคิดว่าข้ายุ่งน้อยกว่าเจ้าหรือ ข้าเองยังต้องแบ่งเวลาอ่านตำราอยู่เสมอ การอ่านไม่ได้ช่วยแค่ให้มีความรู้ แต่ช่วยให้เรารู้จักใคร่ครวญแยกแยะผิดชอบชั่วดี